Socialcam
สวัสดีครับเพื่อนทาง Socialcam และเพื่อนทางเฟซบุ๊กนะฮะตอนนี้
ครับ
ปูและทีมงานครับวูดดี้หมิงดิวแล้วน้องแคทแล้วหนึ่งนะฮะอยู่ที่อยู่ที่ไหนวะ
ครับผม
วัดพระแก้วเฮ้ย
หน้าวัดพระแก้วหน้าวัดพระแก้วบอกเลย
เออพระแก้วใช่ทีน่าไปเอาไปเอาของไปทำงาน เดี๋ยวมารับพวกเรา เราจะมาถ่ายซีนอะไรบ้างนะวันนี้ตอนนี้
ก็ ทุกซีนอะซีนใหญ่เลยอะ
ไม่ แถวๆนี้เราต้องถ่ายซีนอะไรบ้าง
มีซีนวัด
วัดพระแก้ว
วัดพระแก้ววัดโพ
วัดโพไซดอน
ธิ์แล้วก็ตรง
วัด อ้อศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองแล้วก็
แล้วทำไมเราไม่ถ่ายศาลหลักเมืองก่อนล่ะเมื่อกี้
ก็เป็น step เป็น step ไป
แต่ที่เดินผ่านมาสองที่แล้วนะ
โง่ไหมต้องคุยแสงเกือบแล้ว
ก็ กำลังเดินหาโลอยู่นะฮะ location แล้วก็จะเริ่มถ่ายกันตอนนี้ร้อน
ร้อนดิ ตัง
มากๆรถไม่มีละ
กูอยู่นี่ ตังกูอยู่นี่
ขากล้องขากล้องเฮี้ยก็ต้องแบกกันเอาเองนะ
อ่าแน่นอนครับทีมงานทุกคน
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับนักแสดง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
จัดการเองหมดครับ
มีคนถ่ายเราด้วยนึกว่าเราเป็นดารา
หนังเรื่องนี้หนังเรื่องนี้งบประมาณน้อยครับ
ใช่ใช่แล้วก็ เดี๋ยวขอ ทำหน้าที่ General Base ก่อนแล้วกัน
General General
เอ้ย
เจอกันใน
มีมีภาษาอังกฤษครับ เจ บี
จี บี เจอในคลิปหน้า บาย
โอ้